กินข้าวเสร็จก็ไปหาเจริญมรรคซะ มักนอนก็ไปนอน มันไม่กล้านอนทั้งวันหรอก มักทำงานก็ไปทำงาน มักอะไรก็ไปทำมันนั้น มักปฏิบัติภาวนาก็ไป ท่านนอนมากท่านจะเห็นความเบื่อของตนเอง ท่านกินมากท่านเห็นความเบื่อของตนเอง ท่านทำอะไรท่านจะเห็นความเบื่อของตนเองเท่านั้น นี่แหละครับว่าเจริญมรรค มันก็ลงมาที่ว่า อยากได้แล้วก็สร้างเอาสิ จริงไหม อยากได้อะไรก็สร้างเอา อยากได้บุญอยากได้บาปก็สร้างเอา พูดภาษาผมนี่โตโตกันแล้ว ไม่ใช่ไม่บอกไม่สอนถูกไหม ก็พูดกันอยู่ทั้งเช้าทั้งเย็น ทุกวันทุกวันพูดกันอยู่ทุกวันทุกวัน นะแทบจะตลอดเวลาด้วยซ้ำไป นะ บอกแล้วสอนแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ แต่ตั้งแต่ผมผมรู้จัก หมู่คณะพระเจ้าพระสงฆ์มาผมว่าวัดเรานี่ งดงามที่สุด คนอยู่ด้วยกันหลายร้อยคน นะ แต่กลับไม่มีปัญหา นะ อาจจะมีขุ่นเคืองใจกันอยู่บ้างเป็นธรรมดาเพราะมีมันมีการกระทบกันอยู่ แต่การกระทบนั้น ไม่ได้ก่อเป็นอาฆาตพยาบาท กระทบปุ๊บก็เห็นใจตัวเองปั๊บเพราะอะไรก็เพราะมันได้ยินได้ฟังอยู่เงี้ยนะ บางทีมันเกิดขึ้นมาแล้วมันไม่ทันพอมันได้ยินได้ฟังอย่างนี้ปุ๊บก็กลับตีย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ ที่เคยผ่านมาก็ปลดตัวเองออกได้ มันมันถูกชำระอยู่ตลอดเวลา นะ การปฏิบัติธรรมก็ก้าวหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะเริ่มอยู่นิ่งอยู่สงบได้ นะ คนที่เข้าถึงความสงบแล้ว จับไปตั้งอยู่ไหนก็อยู่นั่น ท่านฟังคำผมไว้ดีนะครับ แต่ถ้ายังวิ่งไปนั่นวิ่งไปนี่อยู่ วิ่งไปหาอาจารย์องค์นั้นวิ่งไปหาอาจารย์องค์นี้วิ่งไปวัดนั้นวัดนี้วิ่งไปสถานที่นั้นสถานที่นี้ ให้รู้เลยว่า นั่นแหละหมาขี้เรื้อน เกาไม่ถูกที่คัน อยู่นี่ก็ว่าตรงนี้คันก็วิ่งไปที่อื่นไปเกาที่อื่น ไอ้ที่ไปก็ให้มันเป็นเหตุสมควรที่จะไปไม่ใช่ไปด้วยความอยากไป เออว่า ญาติพี่น้องป่วยสมควรไปดูก่อนที่จะสิ้นใจนี่ไป นะ เหตุนี้เหตุการณ์นี้สิ่งนี้หมู่คณะที่เคยเคารพรักกัน นะ ให้ไปช่วย ให้ไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ถ้าสมควรไปก็ไปไม่สมควรไปก็ไม่ไป จะไม่ได้ไปด้วยความอยากไป แต่ไปด้วยความสมควรหรือไม่สมควร เห็นไหมมันต่างกันตรงนี้ไม่ใช่ไม่ให้ไปนะ <laughs> อย่าเข้าใจว่าวัดนี้ เข้ามาบวชแล้วไม่ให้ไปไหนไม่ใช่ <coughs> ผมนี่ โยมแม่โยมพ่อ นะมานิมนต์ ให้กลับไปฉันข้าวที่บ้าน นะผมบอกไม่สมควรไป อยากมามาจังหันก็มาที่นี่ ช่วงนี้ผมปฏิบัติอยู่ ผมไม่กลับบ้านเลย ช่วงนี้ผมปฏิบัติเข้มงวด อยากมาก็มา อยากมาใส่บาตรเราก็มาอยากมาจังหันก็มาไม่ได้ใส่เราองค์เดียวใส่หลายองค์ ใส่ให้หลวงปู่ด้วยนู่นสำคัญที่สุดคือนู่น นะ ผมไม่ได้อยากไปไหน เพราะผมรู้สึกว่ามันเสียเวลา เฉพาะการที่ งานศพอย่างเงี้ย ไปงานศพไปงานนิมนต์งานศพไปสวดงานศพเนี่ย ผมก็ไม่อยากไป เพราะว่ารู้สึกว่ามันเสียเวลา เพราะตอนนั้นผมยังเข้าไม่ถึง ความสงบ ผมคิดว่านั่นมันวุ่นวาย นะผมก็เลยรู้ว่ามันเสียเวลาไปหมดทุกอย่าง เงินผมก็ไม่ได้อยากได้นี่ ใส่ให้ซองละพันละพันละพันก็ตามเถอะผมไม่ได้อยากได้สักน้อย <coughs> เพราะผมไม่ได้ซื้ออะไร มันจำเป็นต้องซื้ออะไร มันมีหมดแล้ว ผ้าจีวร มันก็มีอยู่ มีอยู่นี่ก็ขี้เกียจซักพอแห้งแล้ว เพราะผ้าจีวรผืนเดียวนี่ก็ จะซักนี่ก็ขี้เกียจแล้ว <laughs> จะไปมีทำไมเยอะแยะ บางคนนี่มีชุด อยู่วัดมีชุดบิณฑบาต ชุดบิณฑบาตชุดออกงานวะ เขาให้ครองผ้าไตรสามผืน อันนี้เล่นครองสองไตสามไตสี่ไต เออ ผมไม่มีเนาะวัดเรา ไม่มีหรอกมั้งเนาะ วันนี้ก็ไม่รู้จักไม่ได้ไปค้นดู <laughs> แต่ผมคิดว่าคงไม่มีเลย นะเพราะว่าผ้าไตรเราก็แทบจะไม่พออยู่แล้ว นะ ผ้าไตรนี่ก็ขาดเพราะว่าพระบวช มันงดงามอ่ะ ท่านเปรียบเหมือนผมเปรียบเหมือนที่นี่มันเป็นเหมือน เหมือนโรงพยาบาลเหมือนโรงอาเหมือนร้านอาหารเหมือนโรงพยาบาล เหมือนโรงเรียนเหมือนอะไรก็ตามเหมือนหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งองค์กรองค์กรหนึ่ง นะเรียกว่าพุทธบริษัท เป็นบริษัทบริษัทหนึ่ง เป็นสมาคมเป็นองค์กรหนึ่งก็ว่าได้อะเราจะพูดในภาษาโลกโลกหน่อย หรือเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งจะดูกลุ่มนั้นว่าเจริญหรือเสื่อม ดูง่ายๆร้านอาหารน่ะ ท่านจะรู้เลยว่าร้านไหน เจริญหรือร้านนั้นร้านไหนจะขายดีหรือร้านนั้นจะเจ๊ง ดูง่ายๆดูที่คนเข้าไปกิน คนเข้าไปกินเยอะแสดงว่าร้านอาหารนั้นอร่อย นั่นเรียกว่าความเจริญ โรงเรียนไหน คนที่เข้าไปศึกษาเยอะแสดงว่าโรงเรียนนั้นสอนดี คนถึงสนใจเข้าไปศึกษา โรงพยาบาลไหนที่คนไข้เยอะแสดงว่าโรงพยาบาลนั้นรักษาดี คนป่วยถึงจะไปแต่โรงพยาบาลนั้นจริงไหม นั่นเรียกว่าการเจริญขึ้น เมื่อก่อนผมมาอยู่ที่ที่วัดป่าบ่อน้ำพีใหม่ๆตอนที่ผมมาใหม่ๆเลย นะเข้ามาอยู่แรกๆพระมีแค่ ยี่สิบกว่ารูป ตอนตอนนั้นครูบาทุยผมก็ยังไม่เห็นด้วยซ้ำไป ตอนที่ผมมาใหม่ ยังไม่มีอะไรเลย ผมนั่งอยู่ ติดกับครูบาโยง ข้างข้างข้างผมก็ครูบาเตียง ตอนนี้เป็นทิศเตียงแล้ว มียี่สิบกว่ารูป นะ ไม่ใช่ยี่สิบสิสิบกว่า สิบกว่ารูป มีแค่สิบกว่า ตอนนั้นครูบาหมูอยู่ ครูบาหมูจะพรรษาเยอะกว่าหลวงตา ผมกลับมาอยู่ ปีที่แล้วนี่ มีพระสามสิบกว่า พัฒนาขึ้นมาอีกหน่อย สามสิบกว่าจะสี่สิบแม่ชีแค่ ห้าสิบ มั้งสี่สิบกว่าห้าสิบ แม่ชีเยอะกว่าพระนิดหน่อยตอนนั้นนะ ผ่านในปีเดียว พระร้อยกว่า แม่ชีสองร้อยกว่า เห็นไหม นี่มันเสื่อมหรือมันเจริญล่ะ นะผมไม่เห็นมันลดเลย มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นี่นักประพฤติปฏิบัติภาวนา ทุกคนก็แสวงหามรรคผลนิพพานนั้น และล่าสุดนี้เท่าไหร่เพิ่งบวชไปสิบสองเข้านาครอแล้วเก้าผ่านไปอีกวันหนึ่ง เท่าไหร่ สิบสาม เราบอกไปบวชวัดอื่นบ้าง มันไม่มีกุฏิแล้ว วัดอื่นเยอะแยะกุฏิวิหารเยอะแยะ ที่มันว่างๆอยู่ ก็สร้างหมดเป็นร้อยล้านพันล้าน มีพระอยู่สองรูปไปอยู่วัดอื่นบ้างเพราะว่า ทำไมมันแห่มาแต่ตรงนี้ ไม่มีกุฏิไม่เป็นไร นอนไหนก็ได้หุ่นถ้าใจมันชอบแล้ว นะ เหมือนเขามักผู้สาวนั่นแหละนอนเฝ้านาห้องก็เอา เห็นหัวเฮี้ยนก็เอา